สองหนุ่มเมาเหล้าขี่จักรยานยนต์ชนวัยรุ่น 18 ขณะรอข้ามถนนแยกตราดอินเจ็บ 3 ราย ผู้ว่าตราดย้ำเด็กตราดควรเป็นเด็กดีมีวินัยซื่อสัตย์และทำดีเพื่อสังคมไทย ส่วนธนาคารออมสินตราดส่งเสริมการออมเงินให้เด็กในช่วงวันเด็กแห่งชาติ และรายงานพิเศษความรู้สึกของผู้ได้รับรางวัลรถยนต์ในงานกาชาดจังหวัดตราด ต่อไปนี้พบกับปดิวลดาภูลเกษม ทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันกับดิฉันปดิวลดาภูลเกษมนะคะ ข่าวแรกของเราในวันนี้เปิดกันด้วยข่าวอุบัติเหตุอีกแล้วค่ะ อุบัติเหตุรายนี้นะคะ แค่รอข้ามถนนก็มีสิทธิ์โดนรถชนได้นะคะ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันค่ะ สองหนุ่มเมาเหล้าขี่รถจักรยานยนต์ชนวัยรุ่น 18 ปีขณะรอข้ามถนนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 รายค่ะ เมื่อเวลา 22:20 น.วันที่ 9 ธันวาคม 2555 ร้อยตำรวจโทสัมพันธ์แสวง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเดินเท้า มีผู้บาดเจ็บ 3 ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บทั้งหมด 3 ราย รายแรก ชื่อนายอนันต์ชาติกุล อายุ 18 ปี ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์บริเวณปากและมีแผลถลอกตามร่างกาย รายที่ 2 ชื่อนายสมพรมาเท้า บาดเจ็บสาหัส มีบาดแผลบริเวณศีรษะเลือดเต็มใบหน้า ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดรักษาอาการบาดเจ็บ ส่วนรายที่ 3 บาดเจ็บเล็กน้อย ทราบชื่อคือนายพิชัยแสวงธรรม ซึ่งนายสมพรและนายพิชัยทั้งสองคนอยู่ในอาการมึนเมาสุรา ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ซูซูกิเบสหมายเลขทะเบียนกไก่จจานมม้า 109 ตราด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมพรและนายพิชัยได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตู้ยามสุขุมวิทมุ่งหน้าไปตำบลหนองเสม็ดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้พุ่งชนตัวนายอนันต์ชาติกุลกำลังรอถนนว่างเพื่อข้ามถนนจนนายอนันต์กระเด็นเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณที่เกิดเหตุส่วนนายสมพรและนายพิชัยถลายไปกับพื้นถนนจนทำให้บาดเจ็บทั้งหมด3รายค่ะ ใกล้วันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะหลายหน่วยงานในจังหวัดตราดก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 ค่ะ นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 ที่จะถึงนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติสำหรับเยาวชนในจังหวัดตราดเป็นเด็กที่ดีมีวินัยมีความรู้ความซื่อสัตย์และเป็นกำลังสำคัญของชาติเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าโดยเด็กก็สามารถทำความดีให้แก่สังคมและชาติได้สำหรับปีนี้มีหลายหน่วยงานที่ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติหลายแห่งประกอบด้วยศูนย์การเรียนการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเทศบาลอำเภอเมืองตราดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและศูนย์ราชการลุนเขาร้านได้จัดกิจกรรมให้แก่เด็กโดยมีการแจกสิ่งของเช่นอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเป็นต้นสำหรับคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 มีคำขวัญว่าสามัคคี มีความรู้ คู่ปัญญา คงรักษาความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยี จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีค่ะ
ให้เด็กตราดนะคะเป็นเด็กที่ มีระเบียบวินัยเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะแล้วก็คิดว่าก็เป็นกำลังสำคัญของชาตินะคะก็ให้ภาคภูมิใจ ในตัวเองและคิดว่าถึงแม้เด็กก็สามารถจะทำความดีและเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้ใหญ่ได้ค่ะก็ที่มีเท่าที่ทราบใหญ่ๆก็จะมีของเทศบาลเมืองนะมาจัดที่หน้าศาลากลางแล้วก็จะมีที่ศูนย์ราชการลุนนะสภากาชาดไทยมาจัดเป็นประจำทุกปีนะคะก็เชิญชวน เด็กจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยแล้วก็ได้ทราบมาว่าในแต่ละท้องถิ่นก็มีการจัดกิจกรรมให้แก่เด็กด้วยนะคะ
และก็เป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับธนาคารออมสินค่ะที่จัดโครงการเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ให้แก่ผู้เยาว์ในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 ค่ะ นายประยุทธ์กระทองผู้จัดการธนาคารออมสินจังหวัดตราดเปิดเผยว่าเนื่องจากวันที่ 14 มกราคม 2555 เป็นวันเด็กแห่งชาติทางธนาคารออมสินได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ให้แก่เด็กผู้เยาว์ในวันเด็กแห่งชาติปี 2555 นี้โดยทางธนาคารมีการแจกกระปุกออมสินเด็กไทยให้เป็นของขวัญวันเด็กมีหลักเกณฑ์การแจกของขวัญประเภทกระปุกออมสินเด็กไทยโดยจะต้องเปิดบัญชีใหม่อย่างน้อย 50 บาทขึ้นไปซึ่งผู้เยาว์จะไม่สามารถเปิดบัญชีซ้ำโดยเปิดชื่อบัญชีฝากเพื่อผู้เยาว์หรือซื้อสลากออมสินพิเศษจึงจะได้ของขวัญขอเชิญผู้ปกครองนำบุตรหลานอายุ 7 ปีขึ้นไปมาเปิดบัญชีเพื่อการออมทรัพย์วันที่ 14 มกราคม 2555 เวลา 8:30 น.ถึง 11 น.ที่ธนาคารออมสินค่ะ
มกราคม 2555 นะฮะเป็นวันเด็กแห่งชาติธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์นะฮะ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติในปีนี้เนี่ยโดยแจกกระปุกออมสิน เด็กไทยนะฮะหลักการในการแจกกระปุกออมสินเด็กไทยมีหลักเกณฑ์คือว่า ต้องมี ผู้ฝากนะฮะมีเด็กมาฝากตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยบัญชีต้องเป็นชื่อเด็กนะฮะชื่อผู้เยาว์หรือว่าบัญชีเงินฝากเพื่อผู้เยาว์หรือสลากออมสิน พิเศษนะนามแฝงชื่อผู้เยาว์นะฮะเป็นรูปกระปุกออมสินเด็กไทยนะฮะกระปุกออมสินเด็กไทย หนึ่งรูปต่อหนึ่งคนนะครับ เฉพาะฝากครั้งแรกครั้งเดียวนะฮะไม่ใช่ว่าเราฝากหลายครั้งแล้วได้หลายตัวนะฝากครั้งแรกครั้งเดียวครับธนาคารออมสินสาขาตราดนะฮะได้มาทั้งหมดเนี่ย 1,200 ตัวนะครับสามารถแจกได้ครับแล้วก็ให้ธนาคารโรงเรียนไป400 ตัวนะฮะครับดำเนินการก็คือตั้งแต่ 8:30 นนะฮะจนถึง 11 โมงนะครับในวันเสาร์นะเชิญมาฝากออมสินนะจะได้ รับการแจกนะกระปุกออมสินรูปเด็กไทย นะครับตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะฮะบัญชีเพื่อเด็กนะฮะแล้วก็หรือบัญชีที่มีเด็กหรือซื้อสลากออมสินก็ได้นะครับเชิญครับ
พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม สัมภาษณ์พิเศษความรู้สึกของผู้ได้รับรถยนต์จากงานกาชาดจังหวัดตราดค่ะ
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ช่วงนี้มาติดตามรายงานพิเศษกันค่ะ หลังจากที่จังหวัดตราดและกาชาดจังหวัดตราดนะคะ ได้ประกาศผลการออกสลากกาชาดประจำปี 2555 ไปแล้วนั้น ทุกคนนะคะก็ลุ้นค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถยนต์ วันนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรถยนต์จากงานกาชาดประจำปี 2555 กันค่ะ
ซื้อมา6ใบครับ ที่ถูกรางวัลก็ดีใจ นะครับเพราะว่า ในชีวิตละ โชคดี <laughs> น้องที่ทำงานไปตรวจให้ แต่ผมเองผมไม่ได้ตรวจ มัวแต่ทำงานแล้วก็ เขาตรวจของเขาเอง ทีนี้พอมันใกล้เคียงกับของเขา เขาเลยถาม ผมก็เอาให้เขาดู บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
รอเขาเอามาขายค่ะเขาบอกว่าวันนี้จะเอารถป้ายแดงมาให้เลยบอกว่าที่บ้านไม่อยากได้แล้วที่บ้านมี3 คันแล้วเขาบอกว่าเอาไปเถอะเจ๊ให้อีกก็เลยบอกงั้นเอาทะเบียนรถพี่สาวแล้วก็เอาบ้านเลขที่พ่อก็ซื้อหยิบมาเลย3 ใบเอา117แล้วก็221แล้วก็122ซื้อเสร็จแล้วก็บอกพ่อให้โชคดีนะ พ่อทำบุญไปเยอะไง แล้วก็บอกพ่อให้โชคดีนะเผื่อเราจะได้มีรถป้ายแดงมาขับกันก็พูดอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ซื้อแล้วก็อยากมาลุ้นเนาะมาอะไรที่เนี่ยศาลากลางแล้วไม่ได้มาก็เลย ไม่รู้นึกยังไงนะแบบ 2-3 วันที่กาชาออกไปแล้วอะเราก็คิดว่าเราเหมือนเรามีอะไรเหมือนถูกอะนั่นแหละก็ดีใจพอรู้ปั๊บก็ดีใจนะว่า ทำบุญไว้มาก
นี่คือความรู้สึกของคนทั้งสองที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลจากการซื้อสลากกาชาดและถูกรางวัลนับเป็นผู้โชคดีไม่กี่รายที่ได้รับรางวัลอันสูงค่านี้โดยวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในการมอบรถยนต์2คันรถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนี้
ทางเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนะคะ ก็มาทำ พิธีมอบรางวัลสลากกาชาดนะคะซึ่งรางวัลที่1ก็เป็นรถอีซูซุนะคะปิกอัพรางวัลที่2ก็เป็นรถเก๋งนิสสันแอมเบร่านะคะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์3คันแล้วก็จักรยานพับได้ก็น่ายินดีนะเป็นคือชาวบ้าน ได้กันแล้วก็ซื้อกันไม่มาก5ใบ3ใบ2ใบนะคะก็คิดว่านี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง กาชาดเองเนี่ยนอกจากว่าเราจะได้เงินจากผู้ที่ซื้อสลากแล้ว เราก็มีของขวัญนะคะของขวัญให้แก่ผู้ที่รับรางวัลด้วยก็เป็นสิ่งที่เอื้อต่อกันแล้วก็คิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นเชิญชวนให้คนได้มาร่วมทำบุญกับกาชาดและเงินที่ได้ในปีนี้ ก็คิดว่าในส่วนที่เราจะทำงบประมาณเพิ่มเติมนะในการเป็นรายได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีงบประมาณรายจ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นไปก็คิดว่าสิ่งต่างๆรายได้ที่ได้มาเนี่ยก็จะไปดูแลทุกสุขของพี่น้องชาวตราด
สำหรับผู้ได้รับรางวัลประกอบด้วยผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ซึ่งเป็นรถยนต์ Isuzu D-Max 4 ประตู คือนายวิจารณ์พานุเพนอยู่บ้านเลขที่ 70/2 หมู่ 4 ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด รางวัลที่ 2 ได้รับรถยนต์นิสสันอามิล่าคือนางสาวกำไลสืบหลำอยู่บ้านเลขที่ 122 หมู่ 5 ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดและรางวัลที่ 3-5 เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่จำนวน 3 คัน ได้แก่นายสมโพธิสุภา อยู่บ้านเลขที่ 521/16 หมู่ 5 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดตราด นางสำลีช่างจักร อยู่บ้านเลขที่ 66/1 หมู่ 7 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดตราด และนายณรงค์ถาวรวงศ์ อยู่บ้านเลขที่ 39/3 หมู่ 2 ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด ช่วงหน้ากลับมาติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้เสนอเป็นตอนที่ 40 ค่ะ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ผ่าน ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจ
สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 40 ซึ่งยังอยู่ระหว่างการนำเสนอโครงการเฉลิมพระเกียรติที่หน่วยงานในภาครัฐได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยวันนี้นำเสนอธนาคารธนชาตจัดมอบหมวกนิรภัยให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยานายจิรัตน์ธนพลศาสตร์ผู้จัดการธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนสาขาตราดกล่าวว่าโครงการมอบหมวกนิรภัยให้กับเด็กตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับการสร้างจิตสำนึกให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนสวมหมวกนิรภัยส่งเข้าประกวดและคัดเลือกและเนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาทางธนาคารจึงจัดพิธีการมอบหมวกนิรภัยให้กับโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาจำนวน 240 ใบเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษา 84 พรรษาค่ะ
การครบรอบ 84 พรรษาของในหลวงของเรานะครับ ทางธนาคารธนชาตเองก็ได้มีโครงการธนชาตห่วงใยนะครับสวมหมวกนิรภัยให้น้อง 84 พรรษา 84 โรงเรียนนะครับ ก็มีการมอบหมวกกันน็อกให้กับ โรงเรียนทั่วประเทศนะครับ 84 โรงเรียนสำหรับจังหวัดตราดเองนะครับ ก็ได้มอบให้โรงเรียนที่เทศบาลโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาครับจำนวนที่มอบนะฮะมอบให้ 240 ใบนะครับ วัตถุประสงค์ของธนชาตนะครับ ก็ต้องการที่จะปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนนะครับ ในการสวมหมวกนิรภัย เพราะว่าจะเห็นได้ว่าอุบัติเหตุต่างๆนะฮะส่วนใหญ่มาจาก การขับขี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็ที่ความเสียหายมากสุดก็คือไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่ทางธนชาตเองอยากจะเป็นการตอบแทนให้กับสังคมนะครับ มอบสิ่งดีๆให้กับสังคม มีโครงการหลายโครงการนะครับที่ธนชาตมอบให้ เช่น โครงการธนชาตพี่ใช้งานน้องใช้เรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งส่วนโครงการมอบหมวกนิรภัยให้น้องเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ธนชาตจัดมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ
ข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและพยากรณ์อากาศประจำวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้านะคะ
วันที่ 12 ถึง 15 มกราคม 2555 นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูด โดยนายเดชาธรจันอบ และกรรมการวัดราชบำรุง
ลองทบทวนดู
ขอเชิญเที่ยวงาน
สัมผัสอ่อนนิ่มไม่อิ่มไม่หิวพำเพ้อรำพั
สืบสานตำนานเกาะกูด และงานยกช่อฟ้าวัดราชบำรุง
น
ทุกวันกะเตรียมใจฉันชิมีชิมี
ชมวงดนตรีชื่อดังจากค่ายอาสยาม
เมเสจว่ารักคิดถึงกะทำทืออึ้งชิมีชิมี
ในวันที่ 12 พบกับสามสาวบลูเบอร์รี่
โทรชวน
วันที่ 13 พบกับธันวาราศีธนู
อย่ากึดนักนางจอยอย่ากึดนัก
วันที่ 14 พบกับแคทรัตติการและในวันที่ 15 พบกับวงสตริงชื่อดัง วงไอน้ำ
เธอรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเธอรำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนา
พร้อมรำวงย้อนยุคการละเล่นสาวน้อยตกน้ำร่วมทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถอย่าลืม อย่าพลาด
เธอรำพันไปตั้งตา
งานสืบสานตำนานเกาะกูด วันที่ 12 ถึง
นานา
15 มกราคมนี้
นัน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 นาอยู่นานสอนนา
ที่อำเภอเกาะกูดมีเรือโดยสารเดินทางทั้งวัน
น เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้เธอไม่เข้าใจ
หากคุณไม่อยากเป็นรายต่อไป ต้องใส่ใจในกฎจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด
ช่วงนี้มาติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงกันนะคะ จังหวัดตราดประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ที่บ้านท่าตะเภา ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพลอยแดง ศาลากลางจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการโครงการขยายผลพื้นที่ปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริจังหวัดตราด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมเป็นการชี้แจงความคืบหน้าของการดำเนินงานในพื้นที่ขยายผลปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริบ้านท่าตะเภา ตำบลหนองเสม็ด จังหวัดตราด ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ นายจุดีรัตน์หวนถนอม ปราชญ์ชาวบ้านด้านนาข้าว ชี้แจงความต้องการให้กับคณะกรรมการว่า ขณะนี้ผ่านฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้ว และต้องมีการปลูกปอเทือง เพื่อเข้าไปช่วยบำรุงดิน แต่การเตรียมแปลงหว่านปอเทืองจำเป็นต้องใช้รถและแรงงานคน จึงขอการสนับสนุนการเตรียมแปลงปลูกปอเทืองจำนวน 200 ไร่ ไร่ละ 300 บาท ซึ่งมีการเตรียมแปลงไว้ 2 วิธี คือการไถกลบเอง ซึ่งจะให้จังหวัดจ่ายค่าไถ แต่หากเกษตรกรไม่ได้ไถเอง ให้เกษตรกรนำเงินไปไถต่อ โดยในช่วงเดือนมกราคมจะทำการเข้าไปปรับปรุงดิน และอีกหนึ่งโครงการคือการขอรับเงินสนับสนุนปุ๋ยหมักแปลงทดลอง ที่จะเพิ่มผลผลิต 40 ไร่ของกลุ่มจำนวน 200 ไร่ ไร่ละ 360 บาทค่ะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดก็ได้เชิญคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พระนเรศวรมหาราชค่ะ ที่ห้องประชุม 2 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมรองคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายสรุชาพงษ์พัฒรานนท์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเข้าร่วมประชุมนายสรุชาพงษ์พัฒรานนท์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดด้วยจังหวัดตราดจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชณศาลาประชาคมจังหวัดตราดในวันอังคารที่ 17 มกราคม 2555 เวลา 8:30 น.แต่งกายชุดปกติขาวหรือชุดเครื่องแบบปฏิบัติราชการแขนยาวและนอกจากนี้ทางจังหวัดตราดยังจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พระนเรศวรมหาราชณศาลาประชาคมจังหวัดตราดในวันพุธที่ 18 มกราคม 2555 เวลา 8:30 น.โดยขอเชิญคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ช่วงนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตรสำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะออกดอกและติดผลอ่อนเกษตรกรควรให้น้ำอย่างเหมาะสมเพราะหากขาดน้ำจะทำให้การติดผลลดลงและหลีกเลี่ยงการฉีดยาฆ่าแมลงในระยะดอกบานเพราะยาฆ่าแมลงจะไปทำลายแมลงที่มาช่วยผสมเกสร
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ส่งท้ายข่าวของเราในวันนี้นะคะด้วยข่าวอุบัติเหตุค่ะซึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น3รายสาเหตุก็เกิดมาจากความเมาสุราแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะทำให้ชนคนเดินเท้าได้รับบาดเจ็บค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทาง Facebook ของตราดทีวีนะคะขอบคุณแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สำหรับวันนี้ดิฉันปดิวลดาภูลเกษมและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา
ภาษากันเด้อตะกะแตนจะเฝ้าหนีกับโคราชนั่นแหละตัวก็ได้ อดเอาอดเอา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยน้ำมันกับแพง บ้านก็เป็นหนี้เด้อมาหนีเป็นหนี้เติม ของกับแพง